สวัสดีครับมื้อนี้ อยู่กับโคกหนองนาครับ มาเบิ่งเพิ่น แต่งแล้วแล้วครับนี่ บ่ได้มาหลายมื้อครับแล้วแล้ว โคกหนองนาป๋าล้วมครับนี่ โอ้ รูปดาวครับ นี่ ถ้าเป็นผมนี่สิเอาท่อ โบกปูนมาใส่ครับช่วงกลาง อันกันดินพังครับแต่ว่า ถ้าความคิดผมเด้ กันความคิดผู้อื่นก็บ่ฮู้จักครับ ถือว่างามครับ แต่งฟังได้งามอยู่นี่ กำลัง เคลียร์ลิงครับ เคลียร์ความเรียบร้อยครับ หัวตา ปล่อยลูกเฒ่าแก่ ไถนาผู้ผู้เดียวครับ ลอยมา ไถ แมคโครตัวครับ โอ้ยย้อนแสง โอ้ อู้ คลองน้ำกันแล้วแล้วครับ เป๋ย ตามแบบครับ สวยงาม สวยงามตามท้องเรียงครับนี่ โอ้คือคือ เดี๋ยวเดี๋ยวครับแมคโครก็สิ ย้ายกลับบ้านครับ เอาอหย่างขุดบ่ทันแล้วมาปลูกกกไม้ไว้ไว้เด้อ โอ้ ไว้ตัวละป๋าล้วม ย้อนแสงครับเลยบ่เห็นผู้ขับครับ ตามโครงการในหลวงครับเจ้าของที่บ่ได้เสียเงินจักบาทครับ ไร่นาสวนผสมครับโคกหนองนา โอ้ ว่ะ รถไถนี่บ่ได้กินครับรถไถ ลูบจนเหลี่ยม น้ำออกทั้งสองบ่อครับ บ่อนี่เป็นรูปดาวครับอีกบ่อหนึ่งเป็น สันขวนครับนี่ จักสันขวนแนวไหนบุ นี่ครับ โอ้ดู เออปาดน้ำไหลต้นไหม สันขวนครับหรือว่าอ่านจักรยานครับเบย ว่าสันเด เจ้าของหน้าไปใส่ล่ะเจ้าของหน้า
หวังหน้าไปใส่ไปหาเนี่ย
โอ้
กินเขาไปไหนมานี่ท่านในบ้านกินข้าวเที่ยง
ย ไปใส่ตัวบัน
บ่ทันได้หูกันเฒ่าแก่ท่านได้ว่าจังได
อืม
กินข้าวแล้วสิมาวางท่อนี่ยังสิย้ายรถ
โอ้ ใส่ท่ออยู่บ่
แม่น
ใส่ละท่อละเอามาไว้ละ
พุ่นวางอยู่นี่ใส่ท่อ
โอ้
พี วี ซี เอา
เอาหนูว่าจะใส่ท่อปูน
บ่ใส่ท่อนี่เอา
ดินทรายเนาะก็ว่ามันดินทรายนี่ไข่อยู่ อย่าแต่มันไหลลงแหละ
ช่วงนี้มันบ่ค่อยไหลดอกมัน มันผสมกับดินเหนียวอยู่
เออ เห็นมีทรายล้วนนี่เศษเบิดแล้ว
ใส่แน่แต่หมองเพิ่นถมใหม่นี่นะ
แม่นอันนี้มันเป็นดินของคู่เด่น
แม่น
เอามา
จบงาน แล้วงานล่ะ
<laughs>
ส่วนที่รอดได้
อันนี้ดาวสาแหลกครับวะนี่
หน่วยที่สอง
โอ้นี่นะ โอ้ไข่อยู่ตึน
หน่วยแรกของพ่อใหญ่บัวบัวทอง
เออ
รูปดาว แล้วหน่วยนั้นบ่ได้เลิกซ้ำนี่
อันนี้แม่โคลงไปยืนสองช่วงเลยวะนี่
งานเปิดสองหา
โอ้ สองช่วงเลิกอยู่ จะว่าน้ำออกแล้วคือบ่ใส่โบกปูนอยู่กลางวะ กันดินไหล
โอ้ยซ้ำนี่ก็พอแล้ว พุ่นสุดพุ่นน้ำเขียวดีแล้วเดี๋ยวนี้ตอนนี้
เออ คืออยู่อะ ว่าน้ำสิบ่ออกหลายวันนี้เอาอย่ามาเครื่องสร้างเอาต้น เบยได้น้ำหลายเถอะวะ
พุ่นคว้างเฮ็ดมื้อมื้อวานเฮ็ดผ้าฝนทางนั้น
นี่นะ โอ้ เขียวหลืมเลย บะแน่นอนครับ สันขวนครับ หรือว่าอ่านจักรยานครับ อู้ เคียงหกสูบครับ โอ้เยี่ยมหลายเด้น
หลาย น็อตอันนี้มันหลวม มันมัน
นี่นะ
สร้างเพิ่นขันแนวใดบ่ อัด อัดเขานี่มันก็แน่นอยู่ครับมันคล้ายๆว่ามันติดแน่นมันนั่นนิ่มได้
โอ้แน่นอนครับ งามงาม ห่วยห่วยห่วย ลงอยู่ครับ โอ้ขุดได้แน่นอนครับคลอง มีคลองข้างสาพร้อมครับ เดี๋ยวสิใส่ท่อปัสลอนนี่ครับละว่านะเดย อู้ นี่ครับแมคโครก็ใส่รุ่นปูครับแคท ฮะ คืออยู่ เอาปลารวมมาดู อันนี้ก็ที่ปลารวมกันครับนี่ เดี๋ยวเพิ่นสิมาอยู่ทุ่งแล้วครับ อยู่นาครับ หม้องนี้เป็นหม้องเก็บของห้างครับ เก็บได้งามอยู่ครับนี่ รูปดาวครับ อันนี้เพิ่นว่า อันนี้สาที่สองครับ รูปดาว สาแรกอยู่ ไสบุ ลืมแล้ว แน่นอนอยู่ครับนี่ อู้อู้ขี้ตม อืม คืออยู่ครับ โคกหนองนา หม้องนี้ก็ปลูกฝั่ง สานี่ก็ปลูกต้นไม้ครับ ของกิน เขาท่าครับ เขาท่า เดยปานเลีย อันนี้เป็นคลองใส่ไก่ครับอ้อม อู้มีแต่งเป็นรูปหัวใจพร้อม แน่นอนครับ อุ้ย โอ้ กวาดเรียบเลยครับนี่ รถไถนี่บ่ได้กินครับรถไถ ถือว่าฝีมือครับ แต่งจนเหลี่ยม ของคุณก็เป็นคลอง อ้อมคือกันครับ อื้อ เหมือนลูกตุ๊กแกไถแล้วหรอ ลอยมาครับปล่อยลูกตุ๊กแกไถนาผู้เดียวครับ สอนเร็วๆก็ ลอยมาเพราะมันอยู่ไกลกันครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบไปเพียงแค่นี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวสิไปหาลูกตุ๊กแกก่อนครับ